มาดูหนูกันครับ นี่ นี่หนูอ้นหนูอ้น สี่ตัวครับชุดนี้ตัวเมียสามตัวผู้หนึ่งเห็นวะ โอ้ย โอ้ กวาดอันนี้มารวมกันไว้นี่เยอะแล้วเนี่ยเขาให้ตักไว้ให้เขาหน่อย เออ นี่ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอคุ้นอยู่หมายถึงว่าจับได้ครับ พวกนี้ถ้าเราจับตั้งแต่เป็นเด็ก เราจะคุ้นกว่านี้อีกนะครับเห็นไหม อันนี้ไม่ค่อยได้จับอันนี้หวงกล้วยอยู่โน่นๆกินกล้วยครับ อะไรจ๊ะเธอนี่ครับ พอเล่นได้ครับ เอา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 นี่หวงกล้วยครับโน่นๆชอบมาก เดี๋ยวเอาให้ใหม่เดี๋ยวเอาให้ใหม่โอ้ยอย่าแต่บริกินเนาะ เอาเอาเอาไปแล้วไอ้นี่เอาไปแล้ว <laughs> แย่งกล้วยกันครับ เออเออ เอ๊ะ ตอนนี้น้ำหนักประมาณสามโลกว่าครับ แต่ละตัวนี่ชอบมากกล้วยกินกล้วยครับ มืดมืดหน่อยมันครึ้มครับ อากาศมืด เดี๋ยวเอาให้ไหมเดี๋ยวเอาให้ไหมเอ๊ะเดี๋ยวเอาให้ไหมใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น อ้าวไอ้นี่มาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ยเออเอาเอาอยากดูด้วยเอาเอาเอาขึ้นไปดูเอา